ฟ้ามน หัวใจไม่มีเรี่ยวแรง ฟ้าแกล้งหรือโชคชะตาพาเดินไป ชีวิตต้องมาดิ้นรน กี่คนที่จะเข้าใจ เส้นทางในบั้นปลายไม่เคยรู้ แค่กายหัวใจไม่เคยพิการ ไม่ต่างกับคนอื่นทั่วไป ขอเพียงความยุติธรรม ขอเพียงความเข้าใจ รอวันที่ฟ้าใส ได้เห็นทาง เพราะชีวิตทุกคนไม่เหมือนกัน ไม่มีใครอยากโชคร้าย เลือกเกิดเลือกตายเลือกโชคชะตาไม่มีทาง ร้อยหัวใจรวมเป็นหนึ่งเดียว ร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาส
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ เรากลับมาพบกับรายการรวมใจเป็นหนึ่งกันอีกแล้วนะครับ ทุกวันพฤหัสและก็วันศุกร์นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ทางสถานีวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ ครับ ภายใต้สถานีศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายช่องทางในการติดตามรับฟังครับ ทางเว็บไซต์คุณผู้ฟังสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ทาง Facebook Fanpage ติดตามได้ที่เพจวิทยุศึกษา FM เก้าสิบสอง ทางแอปพลิเคชันฟังเพลินของอสมท เลือกรับฟังที่วิทยุศึกษา และกล่องรับสัญญาณดาวเทียม เค ยู Band ที่ช่อง FM เก้าสิบสอง ครับ รายการของสถานีวิทยุศึกษานะครับ ก็จะออกอากาศในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็จะหยุดทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ รายการนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนโดยกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และบริหารจัดการโดย มูลนิธิการดำรงชีวิตอิสระคนพิการ รายการในวันนี้ผมสว่างศรีสมรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับในช่วงสัมภาษณ์วันนี้นะครับ เราจะยังคงพูดคุยนะครับกับคุณบัณฑิตแป้นวิเศษ ในเรื่องของสิทธิการลาคลอด ครั้งที่แล้วนะครับ เราก็ได้ข้อสรุปเรื่องจำนวนวันก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ ในตอนที่สองก็ต้องบอกว่าน่าสนใจไม่แพ้กัน จะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ ไปติดตามได้ในช่วงถัดไปครับ คุณผู้ฟังครับในตอนที่แล้วนะครับ เราก็ได้พูดถึงเรื่องของ ความสำคัญนะครับของสิทธิการลาคลอดของแรงงานหญิงนะครับ เราก็ได้ทราบนะครับ การจัดทำร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน กรณีลาคลอดบุตร แล้วก็ได้ทราบว่าเราก็มาตกลงกันที่ตัวเลข หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ในตอนนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของมุมมองของนายจ้างของภาครัฐนะครับ รวมถึงการนำเอาไปใช้จริงนะครับ จะ ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณบัณฑิตแป้นวิเศษนะครับ ซึ่งท่านเป็นกรรมาธิการวิสามัญนะครับ ที่ร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนี้นะครับ แล้วก็ท่านก็ยังเป็นหัวหน้าฝ่ายแรงงานหญิง มูลนิธิเพื่อนหญิงด้วยครับ ตอนนี้คุณบัณฑิตอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ คุณบัณฑิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวมใจเป็นหนึ่งของเราอีกครั้งนะครับ คราวที่แล้วเราได้ตัวเลข หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้วครับ ทีนี้ แล้วนายจ้างเนี่ยเขามีความกังวลอะไรไหมครับ เช่น จะมีการย้ายฐานผลิตหรือเปล่า ผม ผมก็ได้ยินหลายคนก็พูดถึงเรื่องนี้กัน ถ้าเกิดว่ามีการขยายวันลาคลอดออกไป
ครับ อันนี้ก็เป็น เป็น เป็น เป็นความกังวลคลาสสิกครับ
ครับ
เป็นความกังวลคลาสสิกมาก เพราะว่าตั้งแต่สมัยที่เรา ขยายสิทธิ์และเพิ่มสิทธิ์ในประกันสังคมเมื่อปีสามหกที่บอกว่าจะเป็น เก้าสิบ วันเนี่ย ก็มีกระแสแบบนี้ออกมานะครับ ว่าเนี่ยนายจ้างจะ
อืม
หนึ่งจะรับคนงานหญิงน้อยลง สองก็คือจะย้ายฐานการผลิต
ครับผม
สามก็คือว่าอาจจะมีผลกระทบต่อ ต่อการจ้างงานการเลิกจ้างนะฮะ แต่ที่ผ่านมาก็ คือปัญหาที่ผมบอกว่าคลาสสิกเพราะว่าหลักการนี้มันไม่มันมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการลาคลอด ที่แรงงานหญิงจะลาคลอดอย่างเดียว
ครับ
เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์เศรษฐกิจโลก มันเป็นเรื่องการบริหารจัดการ
อืม
มันเป็นเรื่องนโยบายที่ที่จะไปส่งเสริมเรื่องการลงทุน หรือการที่จะมีรูปแบบในการสนับสนุนการจ้างงานหรือให้สิทธิทางภาษีใช่ไหมครับที่จะรัฐจะอาจจะออกแบบที่จะให้นายจ้างที่ที่เขาปฏิบัติดีแล้วก็เข้ามาส่งเสริมเรื่องเหล่านี้นะฮะอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่แบบแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุผลที่บอกว่าจะถูกเลิกจ้างมากขึ้นจะมีการจ้างงานแรงงานหญิงน้อยลงจะทำให้ผลกระทบในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยมันแย่อะไรแบบนี้ฮะ
อืม อืม
ซึ่งจริงๆแล้ว มิติตรงเนี้ยก็มีการพูดถึงในกรรมาธิการครับ นะ
ครับ
แล้วก็ทางองค์กรนายจ้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสภาอุตสาหกรรมองค์กร หอการค้าหรือแม้แต่ตัวของสมาคม เอส เอ็ม อี หรือว่าตัวของสมาคมกิจการโรงแรมอะไรเหล่านี้นะฮะภาคบริการเนี่ยก็ถูก ถูกเชิญมาให้ความคิดเห็นแล้วก็ให้ข้อมูลนะครับตรงนี้นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดามากเลยครับที่เวลาเราขับเคลื่อนเชิงนโยบายหรือการเปลี่ยนแปลงกฎหมายที่มันเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตเนี่ย
อืม ครับ
ถามว่า กฎหมายที่ออกมาหรือแก้ไขเนี่ยไม่ได้คิดคำนึงแค่ว่าเราจะให้นายจ้างเป็นภาระ
อืม
ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ครับ
เราจะเห็นว่าการออกแบบเนี่ยมันเป็นเรื่องของรัฐที่จะต้องมีนโยบายและออกกฎหมายมาส่งเสริมเรื่องคุณภาพชีวิต
อืม
ของประชาชนของประชากรที่อยู่ในชาติด้วยนะฮะซึ่งอาจจะรวมรวมถึงแรงงานข้ามชาติด้วยนะครับที่เข้าเมืองถูกกฎหมายเข้ามาทำงานถูกกฎหมายนะฮะตรงนี้นะฮะที่ที่คิดว่ารัฐเราเนี่ยต้องออกมาในการที่จะออกแบบรับผิดชอบมากขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องการขยายวันลาคลอดหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ครับ
บวกสิบห้า แม่ที่เจ็บป่วยเนี่ยไอ้ลูกที่เจ็บป่วยแล้วแม่สามารถลาได้สิบห้าวันหรือคู่สมรสที่จะลามาเลี้ยงดูลูกอีกได้ บุตรอีกได้อีกสิบห้าวันเนี่ยเป็นเรื่องของรัฐที่จะต้องเข้ามาลงทุนมาส่งเสริมนะฮะโดยมีการร่วมมือกันระหว่างนายจ้างรัฐและก็ภาคประชาสังคมนะฮะที่จะผลักดันเรื่องนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกฎหมายไปก่อนเนี่ยแล้วมีกระแสที่เหมือนว่าจะได้รับผลกระทบอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องมีเลนเขาเรียกว่ามองผ่านเลนใหม่เรื่องของการ เพิ่มประชากรหรือว่าการเพิ่มประชากรอย่างมีคุณภาพรัฐต้องลงทุนในขณะที่นายจ้างก็อาจจะ
อืม
อย่าคิดแค่เพียงปัจจัยการผลิตนะครับ
อืม
อย่าคิดว่ามนุษย์เป็นแค่ปัจจัยการผลิต แต่ต้องคิดว่ามนุษย์เนี่ยหรือว่าคนในชาติที่เขาต้องการส่งเสริมเรื่องคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยมันจะทำให้อะไรครับองค์กรของ ของนายจ้างเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่ามีความมั่นคงมากขึ้น เพราะว่าคนถ้าได้สิทธิประโยชน์ได้สวัสดิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยเขาไม่อยากหนีไปทำงานที่อื่นหรอกครับเขาก็จะมีความซื่อสัตย์นะฮะมีความซื่อสัตย์ต่อองค์กรภักดีต่อองค์กร แล้วก็เต็มใจทำงานให้กับองค์กรในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตนะฮะสองเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของประเทศไทย หรือรัฐเนี่ยต้องคิดในเรื่องของเราเนี่ยใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลสุขภาพเยอะ
ครับ
นะฮะแล้วเราก็ดูแลสุขภาพ ในช่วงที่นะฮะเราทำงานหนักอายุเยอะขึ้นเป็นผู้สูงอายุแต่เจ็บป่วยมากขึ้นเพราะว่าเด็กๆเนี่ยตอนเกิดมาหรือว่าตอนเด็กๆเนี่ย หรือว่าครอบครัวเนี่ยมันไม่ได้รับการส่งเสริมดูแลเอาใจใส่แล้วก็มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะฮะเช่นเรื่องของการให้นมลูกเนี่ยครับซึ่งซึ่งมีหลายหน่วยงานหลายสำนักเลยครับที่บอกว่าถ้าเกิดคุณให้นมลูกหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยตามมาตรฐานสากลเนี่ยไม่ว่าสติปัญญาของเด็กนะฮะคุณภาพชีวิตของแม่เรื่องสุขภาพของแม่แล้วก็การเติบโตมิติความสัมพันธ์ของครอบครัวที่เหมือนไม่ไม่ใช่คลอดปุ๊บนะฮะไม่กี่วันก็ต้องส่งลูกไป
อืม
ไปต่างจังหวัดไปให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นมิติความสัมพันธ์ที่ที่มันไม่ได้เกิดการสร้างครอบครัวที่อบอุ่น
อาใช่ครับ <chuckles> ครับ
คือมีเวลาให้กับลูกมากขึ้นอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
มันก็อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่รัฐจะต้องคิดต้องออกแบบในการส่งเสริมซึ่งลาคลอดเป็นส่วนหนึ่งครับแล้วก็การยกระดับกฎหมายแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องการยกระดับกฎหมายเวลาเราไปเสนอ
อืม
ในเวทีขององค์การแรงงานระหว่างประเทศในเจนีวาหรือว่าเรื่องมาตรฐานการค้าโลกอะไรแบบนี้เราสามารถที่จะ บอกได้เลยว่าประเทศเราเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตแม่และเด็กการส่งเสริมเรื่องการค้าการลงทุนอะไรต่างๆเนี้ยแล้วมันพูดพูดถึงเรื่องของจรรยาบรรณทางการค้าเรื่องอ่ามิติทางสังคมอะไรแบบนี้ครับคุณสามารถไปเอ่ยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ถูก
อ๋อ ครับ เราก็จะมีแต้มต่อด้วย
ใช่คุณก็จะถูกยกระดับในเรื่องของอ่าเรื่องของกฎหมายต่อเรื่องของการส่งเสริมเรื่องสิทธิมนุษยชน
อืม อา ครับ
นะฮะอันนี้จะเป็นเป็นเป็น
ครับ
vision นายจ้างก็สามารถที่เอาไปอ้างได้กับอ่าตัวของลูกค้าในระดับสากลหรือต่างประเทศว่าจะอ่าโรงงานคุณเนี่ยได้มีการปฏิบัติในมาตรฐานจริยธรรมทางการค้าอย่างไรบ้าง
อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้มันเป็นเทรนด์นะฮะที่ที่พยายามส่งเสริมว่าคุณคุณจะต้องไม่เอาเปรียบลูกจ้างคุณจะต้องมีจริยธรรมนะฮะแล้วมาตรฐานของสินค้าคุณเนี่ยก็จะถูกสแตมป์โดยโดยเรื่องเหล่านี้ครับ
ครับผม อืม ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าทั้ง ทั้งในด้านกฎหมาย แล้วก็ในเรื่องของการยกระดับคุณภาพชีวิตของแรงงานด้วยนะครับ ผมมองว่าคุณภาพชีวิตก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ อืม แล้วก็ที่ผ่านมาเอง ครอบครัวหลาย ๆ ครอบครัวก็อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาได้อยู่กับลูก ได้เลี้ยงลูกอย่างเต็มที่ ผมก็เชื่อว่ากฎหมายนี้มีข้อดีอย่างแน่นอน แล้วก็จะช่วยสร้างผลดีมากกว่าผลเสียนะครับ ทีนี้ผม ผมถามอีกนิดหนึ่งครับ พอดีอยากรู้ส่วนตัวก็คือว่า แล้วในกรณีที่ลูกจ้างที่เป็นแรงงานข้ามชาติเนี่ยนะครับ สิทธิในการลาคลอดเป็นยังไงบ้างครับ
ครับลูกจ้างที่เป็นแรงงานข้ามชาติเนี่ยจริงๆเรามีกฎหมายเรื่องอ่าพรบคนทำงานต่างด้าวใช่ไหมครับแล้วก็มีเรื่องอ่าอ่าเรื่องของกฎหมายคุ้มครองแรงงานซึ่งกฎหมายคุ้มครองแรงงานมันจะไปสอดรับกับกฎหมายประกันสังคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกจ้างข้ามชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นชาติใดก็ตามที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยแบบถูกกฎหมาย
ครับ อืม ครับ
นะฮะมีพาสปอร์ตมี work permit นะมีใบอนุญาตทำงานนะฮะมีการพิสูจน์สัญชาติแล้วนะฮะสามสี่เรื่องนี้หรือคุณจะเข้ามาตามบันทึกข้อตกลงระหว่างรัฐกับรัฐหรือเราเรียกว่า เอ็ม โอ ยู นะฮะ
ครับ
อันเนี้ยคือคืออันนี้ก็คือการเข้ามาทำงานแบบถูกกฎหมายในประเทศเราเพราะฉะนั้นกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยไม่ได้แยกว่าใครชาติไหนรวมทั้งคนไทยและคนข้ามชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยคนข้ามชาติที่เข้าเมืองถูกกฎหมายเนี่ยอ่านายจ้างต้องไปแจ้งต่อประกันสังคมนะครับนะฮะในเรื่องของการเข้าสู่ระบบประกันสังคมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเรื่องลาคลอดเนี่ยนะฮะถามว่าคนข้ามชาติที่เข้ามาทำงานในเมืองไทยเนี่ยได้รับอานิสงส์อันนี้ไหมได้รับครับได้รับเหมือนกับคนไทยเลยครับนะฮะแต่ต้องเข้าเมืองมาทำงานแบบถูกกฎหมายนะครับ
อืม อ๋อ ครับผม ให้ถูกกฎหมายอา ครับ
ครับแล้วก็นายจ้างก็จะต้องเข้าพาเข้าสู่อ่าประกันสังคมที่เราเรียกว่าเข้าสู่มาตราสามสิบสามนะครับนะฮะซึ่งหนึ่งในเจ็ดสิทธิประโยชน์ของมาตราสามสิบสามในประกันสังคมเนี่ยก็มีเรื่องสิทธิประโยชน์เรื่องของการลาคลอดด้วยครับ
ครับผม ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่กฎหมายของเราก็ไม่ได้เลือกปฏิบัตินะครับ ก็ให้สิทธินะครับทั้งที่เป็นคนไทยที่มีบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็รวมถึงแรงงานข้ามชาติที่เข้ามาทำงานอย่างถูกต้องด้วยนะครับ ผมจะถามคำถามนี้อาจจะเป็นคำถามสุดท้ายนะครับ จะถามว่าถ้าสมมติว่ากฎหมายเนี้ยผ่านออกมาใช้งานแล้วนะครับ คิดว่าในฐานะที่คุณบัณฑิตนะครับเป็นหัวหน้าฝ่ายแรงงานหญิงนะครับ มูลนิธิเพื่อนหญิงเนี่ยนะครับ คิดว่ามันจะมีปัญหาในการปฏิบัติอะไรบ้างไหมครับ เมื่อ เมื่อผู้หญิงจะต้องลาคลอดจริงๆ เมื่อกฎหมายนี้หรือพรบนี้ผ่าน
ครับอันนี้ก็เป็นความกังวลนะฮะตั้งแต่ตั้งแต่ชั้นกรรมาธิการแล้ว
ครับ
แล้วก็มีข้อเสนอจากภาคประชาสังคมโดยเฉพาะเครือข่ายขับเคลื่อนลาคลอดหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ย อ่าเราก็มีการจัดสัมมนากันไม่ว่าจะเป็นการจัดสัมมนาที่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือว่าที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็มีมีข้อเสนอแล้วก็ข้อกังวลว่ากรณีที่อ่าลูกจ้างลา คลอดเนี่ยนะฮะ นายจ้างเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ก็คือว่าจะต้องให้ตัวของลูกจ้างเนี่ยได้ลาคลอดอย่างเต็มที่ตามกฎหมายกำหนด เพราะไม่งั้นที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับว่า
ครับ
ให้สิทธิลาคลอดเช่นให้สิทธิลาคลอดเก้าสิบวัน แต่ก็มีมีมีข้อถกเถียงกันหรือว่ามีข่าวว่าเนี่ยลาจริงๆไม่ถึงเก้าสิบวันหรอกนะฮะเดี๋ยวลาสี่ลาสี่สิบห้าวันเนี่ยก็มาทำงานแล้วนะฮะแต่
อืม
เพราะว่านายจ้างเนี่ย เขาอาจจะมองว่างานเขาเร่ง
ครับ
งานเขาอะไรแบบนี้นะฮะมันก็กลายเป็นว่าอยากให้ลูกจ้างมาทำงานก่อนเพราะฉะนั้นก็แต่ว่าก็จะให้เงินเดือนนะให้ค่าจ้างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่า ในส่วนของอีกสี่สิบห้าวันที่จะลาเนี่ย ก็คุณคุณลาไปแล้วแต่อีกสี่สิบห้าวันเนี่ยคุณอาจจะมาทำงานก่อนเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ทั้งสี่สิบห้าวันนายจ้างตามสิทธิประกันสังคมนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวประกันสังคมเองนะฮะเขาเรียกว่าเก้าสิบวันนะฮะจ่ายค่าจ้างเต็มแต่ในขณะเดียวกันพอคุณมาทำเนี่ยคุณก็ได้อีกก้อนหนึ่งนะฮะอ่าก็เพราะฉะนั้นเนี่ยรับสามต่อเลยฮะใช่ไหมฮะ
อืม อ๋อ <chuckles> ครับ
อ่ารับรับสามต่อแต่ว่าถามว่าแบบนี้ถูกไหมตามกฎหมายนี่ไม่ถูกแน่นอนเพราะว่าเขาให้คุณลาลาหยุดเพื่อเลี้ยงดูลูกด้วยนมแม่ได้เก้าสิบวัน
อืม ครับ
นะฮะนายจ้างจ่ายสี่สิบห้าประกันสังคมจ่ายสี่สิบห้าวันแต่คุณหยุดแค่สี่สิบห้าวันอันเนี้ยถือว่าถ้าตามกฎหมายถ้าจริงก็คือว่าไม่ถูกแล้ว แต่ประเด็นก็คือว่าต้องทำความคิดให้ความรู้กับนายจ้างแล้วก็การปฏิบัติตามกฎหมายที่นายจ้างต้องเคารพนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าคือตัวแรงงานเนี่ยเนื่องจากว่าเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เขาก็ต้องการรายได้เพิ่มอะไรที่เป็นการสร้างแรงจูงใจให้เขาไปทำงานก่อนเนี่ยเขาก็จะต้องไปก่อน
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดนายจ้างยึดว่าตัวหลักการมันคือต่อไปหนึ่งร้อยยี่สิบวันหกสิบวันหกสิบ คนละครึ่งอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนายจ้างไม่ควรที่จะ ให้เขามาทำงานก่อนแต่ควรที่จะให้เขาอยู่กับลูกเลี้ยงลูก ให้นมลูกเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบวันเต็มแบบนี้ครับอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่เป็นข้อกังวลแล้วก็อีกอันนึงก็คือ
อ๋อ
ครับอ่าข้อที่สองเนี่ยที่กังวลนะฮะแล้วก็เป็นข้อเสนอว่ามันควรจะมีการออกประกาศไหมโดยเฉพาะ การที่ขอให้นายจ้างเนี่ยอย่าเอาวันหยุด การลาคลอดเนี่ย มาเป็นเขาเรียกว่ามาเป็นการ พิจารณา ความดีความชอบโบนัสการขึ้นเงินเดือนการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรแบบนี้ครับเพราะว่ามีนายจ้างหลายคนเนี่ยนะฮะที่ที่เอาเรื่องเหล่านี้มาเป็นตัวประเมินนะฮะเรื่องของสิทธิลาคลอดเนี่ย
อ๋อ ครับ อือ ๆ ๆ
มาเป็นตัวประเมินในการที่จะไม่เพิ่มโบนัสให้ไม่ให้โบนัสเหมือนเหมือนลูกจ้างคนอื่นการให้ตำแหน่งเลื่อนตำแหน่ง อะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็เป็นข้อกังวลนะฮะ
ครับ
มันเลยทำให้ตัวของแรงงานหญิงเนี่ยจำนวนมากเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเกือบจำนวนมากเลยซ้ำไปที่ที่ไม่ได้อยู่ในการปฏิบัติตามกฎหมายเพราะว่าตัวนายจ้างเองอ่ะก็มี มีเงื่อนไขต่างๆที่ผมกล่าวไปในสองประเด็นนะครับ
อืม แล้วเรามีมาตรการอะไรบ้างครับ ที่ ที่น่าจะช่วยป้องกัน เอ่อ การ เอ่อ ช่องโหว่ <chuckles> แบบนี้ได้
ครับ ก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของอาจจะต้องอันนี้อาจจะต้องเป็นเป็นการแก้กฎหมายอีกอีกอีกล็อตหนึ่งนะครับ
ครับ
ในเรื่องหรือว่าไม่อาจจะต้องออกเป็นตัวประกาศกฎกระทรวงหรือว่าระเบียบของกระทรวงให้มันล้อกันในเรื่องของการกำชับ หรือว่าการสร้างความร่วมมือนะฮะให้นายจ้างปฏิบัติตามกฎหมายอย่างแท้จริงหรือตัวของลูกจ้างเองเนี่ยก็ต้องก็ต้องให้ความรู้ ให้ความรู้มากขึ้นนะครับ
อืม
นะฮะให้ความรู้มากขึ้นในเรื่องของการที่จะตัวลูกจ้างนะครับเรื่องของคุณภาพชีวิต
อา ความสำครับผม
เรื่องการเลี้ยงดูลูกให้นมลูกอย่างเต็มที่เต็มเวลา
อืม
แบบนี้มันจะส่งผลดีต่อตัวตัวแม่และตัวลูกแล้วก็ความสัมพันธ์ในครอบครัวยังไงอันนี้เป็นเรื่องของการที่จะต้อง
อืม
ใช้กระบวนในเรื่องของการให้ความรู้ความสร้างความเข้าใจนะครับแล้วก็หามาตรการรองรับเช่นผมเสนอไปกับตัวนายจ้างเองนะฮะ
แล้วจะมีช่องทางให้ร้องเรียนได้ด้วยไหมครับ เช่น ในกรณีที่ เอ่อ สตรีที่ลาคลอดเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของจำนวนวันที่จำเป็นจะต้องลาคลอดจริง
อ๋อไม่มีครับจริงๆสามารถที่จะร้องเรียนได้เลยจริงๆก็กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ยเขามีฝ่ายนิติกรที่กระทรวงหรือสำนักงานอ่าสำนักงานของของกรมสวัสดิการก็คืออ่าสำนักงานคุ้มครองแรงงานระดับเขตระดับจังหวัดอยู่แล้วนะฮะหรือว่าอาจจะประสานมาที่
ๆอ๋อ
ที่อ่าองค์กร มูลนิธิ นะฮะ ก็สามารถที่จะเป็นผู้แทนในการส่งเรื่องนะฮะไปสู่การคุ้มครองหรือว่าการเรียกร้องถ้าเกิดไม่ได้รับการปฏิบัติจากนายจ้างหรือว่า มีกฎหมายออกแล้วแต่นายจ้างไม่ไม่ปฏิบัติเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำนักงานคุ้มครองแรงงานแล้วก็ประกันสังคมครับจะต้องร่วมมือแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ในการออกตรวจตราเพราะเดี๋ยวนี้เขามีการแจ้งนะฮะ
อืมอือ ๆ
บริษัทที่ที่บริษัทที่อยู่ต่างๆเนี่ยโดยที่ตัวของลูกจ้างเองไม่ต้องไม่จำเป็นต้องต้องแจ้งชื่อตัวเองก็ได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเป็นช่องทาง
ก็ช่วยป้องกัน
ช่องทาง
ปกป้องผู้หญิงด้วย อ่า ผู้ร้องเรียนครับ
ใช่ครับใช่
อืม
ใช่ครับอันนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวนี้มันมีช่องทางเยอะครับแต่สำคัญก็คือว่าบางทีตัวลูกจ้างเองอาจจะหนึ่งไม่มีองค์ความรู้
ครับ
สององค์ความรู้หมายถึงองค์ความรู้เรื่องคุณภาพชีวิตสองการเข้าถึงเวลาถูกกระทำเนี่ยนะฮะหรือว่าถูกกดขี่เรื่องเหล่านี้และไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยบางทีก็ไม่รู้ช่องทางครับนะฮะ
ครับ อืม
หรือว่ารู้ช่องทางแต่บางทีมันอาจจะความที่เขาไม่กล้าในการที่จะแจ้งเอาความผิดในเรื่องเหล่านี้แต่จริงๆแล้วมันมันอาจจะเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องกฎหมายอาญาแต่มันอาจจะเป็นเรื่องกฎหมายแพ่งพาณิชย์
ครับ อืมอืม
หรือว่ากฎหมายในเรื่องของการที่จะถ้านายจ้างไม่ปฏิบัติตามเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะปรับนะฮะแล้วก็อาจจะมีมาตรการอื่นในการที่จะจะถูกแขวนชื่อแขวนแบล็คลิสต์ไว้อะไรแบบนี้ครับ
<chuckles> ครับ ครับผม ครับ
ครับ
อ่า คุณบัณฑิตคาดว่าตัวกฎหมายนี้น่าจะมีผลบังคับใช้จริงได้เร็วสุดเนี่ยประมาณไหนครับ
เออผมคิดว่าภายในไม่ไม่น่าจะเกินไม่น่าจะเกินอ่าสิ้นปีนี้ครับเพราะว่าตอนนี้มันก็เข้าไปสู่วาระของของการพิจารณาของสมาชิกวุฒิสมาชิกนะฮะแล้วนะฮะแล้วก็คิดว่ากฎหมายดีๆแบบนี้คิดว่าทางวุฒิสมาชิกนะฮะซึ่งเป็นสภาสูงเนี่ยนะฮะก็ก็น่าจะให้การสนับสนุน
ครับ ครับ ครับ
กฎหมายฉบับนี้เพราะว่าเป็นกฎหมายเชิงบวกนะฮะกฎหมายที่ช่วยให้ประเทศเราเนี่ยนะฮะมีมาตรฐานแล้วก็เป็นการเพิ่มประชากรศาสตร์ในเชิงของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะฮะคือใครที่ใครที่คัดค้านกฎหมายนี้เนี่ยก็ผมคิดว่าด้วยเหตุผลส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมคิดว่าเขาต้องไตร่ตรองให้ดีครับเพราะว่า
อืม
มันเป็นกฎหมายที่ไม่มีเชิงลบเลยมันมีแต่เชิงบวกแล้วมันจะทำให้ประเทศเราอ่ะเป็นประเทศที่มีประชากรที่มีคุณภาพมีมาตรฐานนะฮะที่คนอื่นเขาว่าเราไม่ได้ฮะ
ครับผม
เราก็ถือว่าค่อยๆยกระดับเรื่องเหล่านี้ครับไปสู่มิติทางอ่าทางการพัฒนาในเชิงกฎหมายและก็เชิงสังคมด้วยครับ
ครับผมคุณผู้ฟังครับ ก็จะเห็นได้ว่า ตัวกฎหมายนี้นะครับก็มุ่งเน้นนะครับที่จะคุ้มครองแรงงานนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสิทธิของการลาคลอดซึ่งก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับประเทศไทยในปัจจุบันที่เรามีเด็กเกิดน้อยลงเพราะฉะนั้นนะครับการให้คุณแม่คุณพ่อได้มีเวลาเลี้ยงดูลูกมากขึ้นเนี่ยนะครับก็จะช่วยให้เรามีเด็กนะครับที่มีคุณภาพที่จะเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นกำลังหลักสำคัญนะครับในการที่พัฒนาประเทศของเราต่อไป นอกจากนี้นะครับก็ยังมีข้อดีนะครับในเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจนะครับที่ประเทศไทยจะได้รับนะครับเมื่อกฎหมายนี้ผ่านเพราะว่า ต่างชาติที่ค้าขายกับเรานะครับเขาก็จะต้องดูด้วยว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องของสิทธิต่างๆเหล่านี้มากน้อยแค่ไหน ก็จะถือว่าเป็นความได้เปรียบทางการค้าอย่างหนึ่งนะครับนอกจากนี้ก็ยังจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของประเทศไทยในการที่เราจะคุ้มครองสิทธิของคนทุกคนแล้วก็ส่งเสริมการมีคุณภาพชีวิตที่ดีของแรงงานด้วยครับ ทางรายการรวมใจเป็นหนึ่งนะครับก็ขอเอาใจช่วยนะครับให้ร่างกฎหมายนี้นะครับ ผ่านขั้นตอนของวุฒิสภาไปให้ได้นะครับผมเชื่อว่าก็จะเป็นคุณประโยชน์กับสังคมไทยเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับ วันนี้ทางรายการรวมใจเป็นหนึ่งนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณคุณบัณฑิตแป้นวิเศษนะครับที่มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเรานะครับในเรื่องของสิทธิการลาคลอด ของแรงงานหญิงครับต้องบอกว่าได้ความรู้มากมายเลยนะครับหวังว่าจะได้มีโอกาสเชื้อเชิญคุณบัณฑิตมาพูดคุยกับรายการรวมใจเป็นหนึ่งของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณรายการด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ คุณผู้ฟังครับเราก็มาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังนะครับที่ติดตามรับฟังรายการรวมใจเป็นหนึ่งของเรามาโดยตลอดครับ คุณผู้ฟังท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์แฟนเพจรายการรวมใจเป็นหนึ่งนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์กันนะครับจะได้ติดตามข่าวสารด้านคนพิการรวมถึง ได้รับทราบอัปเดตตอนใหม่ๆของรายการรวมใจเป็นหนึ่งด้วยครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับผม พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
รวมเป็นหนึ่งเดียวร้อยหนทางคิดทำเพื่อเขา ผู้พิการก็คงจะมีสักวันที่ดี สร้างคุณค่าชีวิตให้เขา อยู่ต่อไปยังมีศักดิ์ศรี เพียงคอยเขาได้มีโอกาส เพียงขอให้เขาได้มีโอกาส